โคตรหล่อโอ้โหเปิดก่อนไม่ปูดเฮ้ยเอาเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหแยกก่อนแยกก่อน
เอ้ย
กรรมการเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยหนุ่มไทยบ้านซิกแพคโคตรแน่นแล้วดูผมเนี่ย
เดินมาเดินมาเดินมา
อัปรี
ตั้งการมองมาข้างหน้าครับ
โหหุ่นโคตรดีเลยพี่
กรรมการน่ารักมาก เอ้ย ผมไม่เกี่ยวนะครับ
เชิญกรรมการเต้ครับผม
เฮ้ยถอดถอดถอด
จิวจิวจิว
สวัสดีครับ พบกับ Mr. Fight นะครับ X GFFL ขอบคุณสถานที่นะครับ ตลาดกาดมาลิน และโรงแรมเดอะคอนะครับ พบกับนักสู้ทางซ้ายมือเลยครับ
มหาลัยมช
ชื่ออะไรครับผม
มืดฟรีดอม
หน้าโรงแรมเดอะคอ
ชื่ออะไรนะครับ
มืดฟรีดอม
มืด ชื่อมืด ชื่อชื่อพี่มืดนะครับผมมาจากไหนครับ
อ่าแม่แจ่มเชียงใหม่เลยแหละ
ครับผมเป็นคนพื้นที่นะครับผมทางขวามือชื่ออะไรครับ ชื่อพี่ขวาน มาจากไหนครับพม่า
ไหนนะ
พม่า
พม่าอ๋อ
เป็นประเภทเพื่อนบ้านนะครับผมกติกานะครับ สากลหนึ่งยกสามนาทีนะครับ ต่อยในกติกาไม่ต่อยหลังหัว ไม่ต่อยกระจับฟังผมเลยนะครับเข้ามุมครับผม
กรรมการเต้ครับ กรรมการเต้ครับ รบกวนเป็นกรรมการแทนในเฟซได้ไหมครับ
ไปคู่เดียวคู่เดียวไม่เป็นไรคู่เดียวพอคู่นี้คู่เดียวตรงนี้
ชกนะครับผมหนุ่มไทยบ้านทั้งคู่โคตรหล่อโอ้โหเปิดก่อนไม่ปูดเฮ้ยโอ้โหโคตรมัน เอาเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหแยกก่อนแยกก่อนโอ้
เอ้ย
โหแยกก่อนแยกก่อน
เอ้ย
ฟังกรรมการด้วยครับฟังกรรมการด้วย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหโอ้ยใจเย็นเล่นอย่างนี้แหละมันมัน
ฟังเสียงกรรมการด้วยครับ
ชกเอาเลย เอาเลย โอ้โห เอาเลยไอ้เบน
ไปเลยไปเลยไปเลย
ฟังเสียงกรรมการด้วยฟังเสียงกรรมการด้วยโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น
เออ
คู่นี้อัดฉีดแน่นอน เอ้ยโอ้ย
หนึ่งนาทีผ่าน
เอ้ย เอาสิ เอาสิแยกแยกแยกโอ้ยโอ้ยโอ้ยขอเสีย หน่อยขอเสียงหน่อย เย้ เอาเอาเอาไหวไหม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
หรือไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวแล้วหรือไงพี่ไหวเปล่า
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวยกครับยกยกเอ้ยตบมือหน่อยตบมือหน่อย
โอ้
กีฬาไม่มีแพ้มีชนะต่อยเพื่อมิตรภาพอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอาทิตย์มีอาทิตย์เราแป๊บนึง
มีอาชีพด้วย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งออกเดี๋ยวเพิ่งออกมีอาชีพเอามันเนี่ยเนี่ยคือใช้หัวใจสู้อย่างเดียวเลยเจ๋งเจ๋งพี่เจ๋งเจ๋งมีผู้ใหญ่ใจดีจากที่ไหนครับเดอะคอสตรีทอีกแล้ว
ตะคอตะคอไปไปไป
เมื่อไหร่จะมาจัดอุดรอีก
สาวๆไปเร็ว
เดอะคอสตรีทอาชีพให้ คนละหนึ่งพันบาทนะครับผม ขอบคุณเดอะคอสตรีทนะครับจบไวไปหน่อย
ไป
จบไวไปหน่อย โอ้ถ้าไม่จบไวนี่สองสามพันแน่บอกเลยถ่ายรูปนะครับไอ้เหี้ยผมหายใจไม่ทันจริงๆครับคุณเจอรี่ พี่ตอนเนี้ย
เดี๋ยวว่า
คู่ที่หนึ่งหมั่นโถและฮุน
โอ้โหโคตรมันเมื่อกี้นี้
คู่ที่หนึ่งเมื่อกี้มันโหและคุณนายครับ
โคตรมันเลยเมื่อกี้
ไปรับอัดฉีดด้วย
ไงวะ
ไม่รับ
เดือดจัด
ผมรับเอง